ท่านทั้งหลายครับ พระปริตรบทหนึ่งที่ เรา มาสวดกันทุกวัน ก็คือ บท กรณียเมตสูตร หรือว่า เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เมตสูตร กรณียเมตสูตรหรือเมตสูตรนี้ ที่เราขึ้นด้วย คำว่า กรณียมัตถกุสเรนยันตัง สันตังปะทังอภิสเมจสักโก ใน กรณีเมตสูตรนั้น ถือว่าเป็นพระปริตรที่มี ฤทธานุภาพ ที่ก่อให้เกิดความ เมตตา เมื่อเราสาธยายเป็นประจำ จะทำให้ สิ่งที่ ไม่ชอบเราสิ่งที่เป็นศัตรูกับเรา หรือแม้แต่ อมนุษย์ภูตผีปีศาจทั้งหลายนั้น จะเกิดความ เมตตากับเรา เพราะฉะนั้นพระปริตรบทนี้จึงถือว่า มีความ สำคัญสำหรับ เราท่านทั้งหลายนั้น หาก สามารถที่จะ กำหนดจดจำได้ ก็เป็นสิ่งที่ ดีงาม เป็นสิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์ เรียกว่า อาจจะเป็นอนุสรณ์ ที่ยิ่งใหญ่ที่เรา ครั้งหนึ่งได้บวชในพระศาสนา ท่องบทกรณีได้ ที่ว่ามีความสำคัญนั้น ก่อให้เกิดความเมตตา มันมีที่มาที่ไป ที่เรานำมาใช้สวด เป็นปริตรบทหนึ่งใน เจ็ดตำนานในสิบสองตำนาน ความเป็นมาของพระปริตรบทนี้ มีพระกลุ่มหนึ่ง ได้ ศึกษาเล่าเรียนพระกรรมฐาน เรียน สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน จากสำนักของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กลุ่มหนึ่งประมาณห้าร้อยรูป ก็เดินทางไป หาสถานที่ ที่จะจำพรรษา ไปได้สถานที่ที่น่ารื่นรม เชิง ภูเขา ราวป่าแห่งหนึ่ง อยู่เชิงภูเขานั้นเป็นที่ เงียบสงบเป็นที่ รื่นรม เงียบไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก ก็เลย ยึดเป็นสถานที่ที่จะ พักพาอาศัยชั่วคราวก่อน พอรุ่งเช้าก็ ไป บิณฑบาตในหมู่บ้าน ศรัทธาญาติโยมที่เห็นพระ นะ ซึ่งบริเวณนั้นเป็นเขต ปัจจัน เรียกว่า บ้านนอก นะ ห่างไกลความเจริญไม่ค่อยเจอพระสงฆ์ มากนัก พอเจอพระสงฆ์มาเป็นจำนวนมากก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา กราบอาราธนาพระคุณเจ้าเนี่ย ทราบว่าท่านหาที่จำพรรษาบอกว่าถ้าพระคุณเจ้าจะ จำพรรษาที่นี่ เนี่ยอาราธนาให้จำพรรษาก็จะสร้าง ที่พักพาอาศัยถวาย พระสงฆ์ก็รับ อาราธนา ชาวบ้านก็สร้าง กุฏิที่พอพักพาอาศัยได้สำหรับ พระสงฆ์นั้นถวายพระสงฆ์ ในป่านั้น เช้าก็ออกบิณฑบาตเป็นประจำ กลางวันกลางคืนก็ บำเพ็ญสมณธรรม คราวนี้คนที่เดือดร้อนเนี่ย ก็คือเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นก็คือพวกรุกขเทวดาทั้งหลาย พวกรุกขเทวดาทั้งหลายเนี่ย ซึ่งอยู่ซึ่งอาศัยต้นไม้ พอพระสงฆ์องค์เจ้ามาอยู่ บริเวณโคนต้นไม้ ด้วย ฤทธิ์ด้วยเดชานุภาพของ ศีลของพระเนี่ย ทำให้พวกรุกขเทวดาทั้งหลายอยู่ไม่ได้ พอพระสงฆ์เข้ามาก็ ต้องพาลูกพาหลานลงจากต้นไม้ มาอยู่กับพื้น ได้รับความลำบาก ตอนแรกก็เห็นพระ มา อยู่วันหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยววันสองวันท่านคงจะไปที่อื่น ผ่านไปเจ็ดวันผ่านไปเป็นเดือน จนเข้าพรรษา พวกลูกเทวดาก็คิดว่า จะรอยพระคุณเจ้านี่สงสัยจะจำพรรษาที่นี่จะเป็นแน่ ไม่ได้ห้าวันเจ็ดวันอย่างที่เรา คิด เพราะฉะนั้นเมื่อพระคุณเจ้าอยู่ประจำกันที่นี่เนี่ย พวกเราทั้งหลายนั้น ก็มีความลำบาก อยู่กันไม่ได้ ขึ้นวิมานไม่ได้ นะ อยากกันนั้นเลย ต้องหาวิธีการที่จะให้ พระคุณเจ้าเนี่ย ละทิ้งสถานที่ ไปจากสถานที่นี้ พวกลูกเทวดาก็เลยแสดง รูปร่างเป็น ภูตผีปีศาจที่น่ากลัว นะแต่ละองค์แยกกันอยู่ก็ ไปโชว์ตัว ให้องค์นั้นได้เห็นองค์นี้ได้เห็น เป็น ผี เป็นซากศพที่มีลักษณะต่างๆน่าเกลียดน่ากลัว เป็นผีหัวขาดบ้างเป็นผีอย่างนั้นบ้างอย่างนี้บ้าง หรือในสถานที่ที่เงียบสงบก็ทำส่งเสียง ที่โหยหวนน่า น่ากลัว แต่ละองค์ได้เห็นรูปบ้าง ได้ยินเสียงบ้าง ก็เกิดความ หวาดกลัวสยดสยอง สมาธิ จิตใจที่จะทำ พระกรรมฐานนั้นไม่มี นะ เพราะฉะนั้นพออยู่ไปอยู่ไปก็ นอนก็ไม่หลับ เครียดวิตกกังวล กลัวก็กลัว นะความกลัวนี่สำคัญ เกิดความกลัวเกิดความเครียด แต่ละองค์ก็มีลักษณะเหมือนเหมือนกัน โรคภัยไข้เจ็บก็เริ่ม มาเยือน หน้าตาจาก ผ่องใสหน้าตาสดใสกลายเป็นหน้าตาคนอมโรคทั้งนั้น จนวันหนึ่งนั้น มีประชุมกันตามปกติ พระเถระท่านเห็น แต่ละรูปแต่ละรูปเนี่ย เอ๊ะเดิมที หน้าตาสดใสมีสง่าราศี แต่ตอนนี้แต่ละรูปแต่ละรูปอมทุกข์เท่านั้นเลย เปลี่ยนไป ก็เลยถาม ถามองค์นั้นเป็นยังไง องค์นี้ก็ตอบ เจอผีหลอก เจอเสียง ที่ไม่นั้นก็เลย ไม่มีสมาธิ พอถามรูปอื่นก็มีลักษณะ แบบเดียวกัน เออ องค์นั้นก็เจอองค์นี้ก็เจอ รวมความว่าเจอกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นก็ลงมติ ลงฉันทามติเลยว่า สถานที่นี้ไม่ใช่สถานที่ที่ เป็นสัปปายะที่เราทั้งหลายนั้นจะ บำเพ็ญเพียร กลับไปเฝ้าพระพุทธเจ้าดีกว่า ให้พระองค์ทรงชี้ให้ว่าไปตรงไหนที่ ที่เหมาะที่สุด พระกลุ่มนี้ก็กลับไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ก็ตรัสถามถึง เหตุผลที่ไม่สามารถที่จะจำพรรษาที่นู่นได้ก็กราบทูลให้ทรงทราบ มีสถานที่ไหน ที่เหมาะ ที่สมควรแก่การบำเพ็ญสมณธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพิจารณาแล้วก็ ไม่มีสถานที่ไหนที่เหมาะกับพวกเธอหรอก นั่นแหละต้องที่เดิมนั่นแหละ แต่ว่าสิ่งสำคัญนั้นต้อง มีอาวุธไปด้วย นะ ต้องมีอาวุธไปด้วย พระทั้งหลายก็กราบทูลถามว่าจะเอาอาวุธชนิดไหนดี จะเป็นปืนเป็นมีดเป็นระเบิด นะ จะเอาแบบไหนดี พระพุทธองค์ก็ตรัสบอกว่าอาวุธที่จะไปใช้นั่นก็คือ พระปริตร พระปริตรเป็นเครื่อง คุ้มครอง ป้องกันพยันตรายต่างๆ แล้วก็ทรงสอนให้พระ กลุ่มนี้ศึกษา พระปริตรก็คือเมตตสูตรหรือกรณียเมตตสูตร ที่ขึ้นต้นด้วยกรณียมัตตกุสเรนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสักโก อุชูจะสูชูสูโจจะสัมมุตุอนัตติมานีเนี่ยที่เราสวดกันทุกวัน ต่อจากบท ถวายพรพระ พระพุทธองค์รับสั่งให้ พระสงฆ์กลุ่มนี้เรียน เมตตาสูตร ท่องเมตตาสูตรให้คล่องแคล่วแล้ว ก็บอกวิธีว่า ให้สาธยายเป็นประจำ แล้วก็เมื่อกลับไปเนี่ย ที่เดิมเนี่ย พอใกล้จะถึงถึงราวป่าก็ให้สาธยาย พระปริตรบทนี้แล้วก็จะช่วย คุ้มครอง ป้องกันรักษาได้ เพราะฉะนั้นพระกลุ่มนี้เมื่อ กลับไป ตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อใกล้จะถึงสถานที่ ก็สาธยาย กรณีมัตตกุสเรยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสักโกเนี่ยสาธยาย พอสาธยายนั้น พวกลุกขเทวดาทั้งหลายที่ เคย ต่อต้าน แทนที่จะต่อต้านแทนที่จะ แสดงอะไรที่เกิดความ หวาดกลัว เกิดมีใจ เมตตา นะมีใจเมตตาเกิดจิตใจผ่องใส ไม่มีความขุ่นเคืองใจ พอพระสงฆ์มาก็เกิดความ เมตตาเกิดความปลื้มปิติ ยินดี แทนที่จะขัดขวางแทนที่จะทำลายสมาธิก็กลายเป็น คอย ดูแลความปลอดภัย คอยคุ้มครองป้องกันให้ เพราะฉะนั้นเมื่อพระสงฆ์กลับมา ด้วยอานิสงส์ของการสาธยายพระปริตร ก็ทำให้มีสมาธิ ไม่มีใคร รบกวนสมาธิ ได้ความสงบ พอได้ความสงบก็สามารถ บำเพ็ญสมณธรรมได้อย่าง เต็มที่ แล้วก็ทำให้บรรลุ อรหัตผลกลายเป็นพระขีณาสพใน พระศาสนา นี้เพราะอานิสงส์ของการ เจริญ พระปริตรบทนี้ก็คือบทกรณียเมตสูตร เพราะฉะนั้นกรณียเมตสูตรจึงมี อานุภาพมีอานิสงส์ ที่จะทำให้เรานั้น อย่างน้อยไปไหนมาไหนเนี่ย หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข เพราะในสถานที่ต่างๆนั้น มันมี ภัยมีอันตรายต่างๆมากมาย โดยเฉพาะภัยอันตรายต่างๆจาก สิ่งที่มองไม่เห็นตัว ภัยอันตรายต่างๆจากความ คิดของเราเอง นะ คือภัยจากอนาคตนี่แหละ ภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็นตัวภัยจากความคิด ภัยจากการมโนของเราเนี่ย คนเราเนี่ย วิกลจริตบ้าง เกิด จิต วิปลาสอะไรต่างๆนั้น เพราะการคิดการคำนึงเอาเอง นะ เพราะฉะนั้นคำว่าภัยก็คือสิ่งที่น่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวทำให้ทำให้มันเป็นภัย แต่ถ้าถามว่า ถ้าเราไม่กลัวล่ะ ถ้าเราไม่กลัว ภัยมันก็ไม่เกิด เพราะภัยคือสิ่งที่น่ากลัว พอเราไม่รู้สึกกลัวปุ๊บมันก็ไม่มีภัย นะ การสวดพระปริตรจึง เป็นสิ่งที่ทำให้เรา มีความมั่นใจ ไป นอนที่ไหนพักพาอาศัยที่ไหน ก่อนนอนไหว้พระสวดมนต์ สวด กรณียเมตสูตร นะ สวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยบ้าง อิติปิโส สวด กรณียเมตสูตรบ้าง พอเราสวดพอเราสาธยายไปเนี่ย มันก็ทำให้เราใจนั้นมีที่ยึดเหนี่ยว ใจมีที่พึ่ง ใจไม่มี สิ่งอะไรที่จะทำให้เกิดความ หวาดกลัวได้ นะ อันนี้คือ เรื่องของการนึกถึง พระปริตร เรื่องของการนึกถึงคุณ พระรัตนตรัย ท่านทั้งหลายต้องสวดประจำอยู่ที่ไหนก็ตาม ท่องไม่ได้ก็ ค้างตำรา หรือพยายามท่องให้มันได้ ไปไหนมาไหนเราจะรู้สึกว่าเออ มันสบายใจ เพราะการแผ่เมตตานั้นบทกรณียเมตสูตรเป็นการแผ่เมตตา แผ่เมตตาให้คนทั้งหลายให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เหมือนที่เราแผ่เมตตาสั้นๆสัพเพสัตตา อเวลาโหนตุอภยาปชาอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้คือวิธีการแผ่แบบสั้นๆ แต่การแผ่เมตตานั้นมี พลานุภาพ แผ่เมตตาให้ คนนั้นบ้างคนนี้บ้าง แผ่เมตตาให้ตัวเองแผ่เมตตาให้ สรรพสัตว์ โดยเฉพาะการแผ่เมตตาให้ คนที่เราไม่ชอบหรือศัตรูของเรา ท่านบอกว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก นะ วิธีการท่านจึงแนะนำเนี่ยเวลาแผ่เมตตาอย่าไปแผ่เมตตาให้ศัตรูเป็นเบื้องต้นก่อน เพราะ ยากที่จะทำได้ นะ คือถ้าไปนึกถึงศัตรูขึ้นมาก่อนนี่ ผ่านไม่ไม่แผ่ให้ใครเลย ต้องแผ่ให้คนที่เรารักแผ่คนที่ใกล้ตัวอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งตัวเอง แล้วค่อยตะล่อมตะล่อมไปเรื่อย จนใจมันคลายคลาย มานะคลายทิฏฐิคลายความ โกรธความแค้นอะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็แผ่ให้คนที่ เรารู้สึกไม่ถูกโฉลก ก็สามารถที่จะทำได้ พอเราสามารถแผ่เมตตาให้เขาได้เนี่ย จากคนที่เราไม่ชอบ จากคนที่เป็นศัตรูกัน ก็กลายกลายเป็นคนที่ เรา มีความรู้สึกที่ดี นึกหน้าขอให้ คนนั้นคนนี้ที่เราไม่ชอบเนี่ย มีความสุขความเจริญ อะไรทำนองเนี่ย นะ แผ่เมตตาให้เขามีความสุขมีความเจริญ การนึกให้ใครมีความสุขความเจริญด้วย ด้วยใจที่ปราศจาก อคติได้เนี่ย นี่สุดยอดแล้ว นะ ถ้าเรานึกได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยความโกรธความอะไรเนี่ยมันจะคลายไปเลย นี่เป็นวิธีสลาย ความเกลียดสลายความโกรธได้ดีที่สุด มันอาจจะไม่หมดไปภายในวันเดียว แต่มันจะ ค่อยๆสลายไป เพราะฉะนั้นวิธีการนึกโดยเฉพาะคนที่เราไม่ชอบเนี่ย คนที่เราชอบมันนึกง่ายเนี่ยที่จะแผ่เมตตาเนี่ย คนที่เราไม่ชอบ คนที่เรามีอคติเนี่ย ต้องพยายามหามุมมอง สิ่งที่ดีของเขา ทุกคนมีส่วนดี มีส่วนไม่ดี ต้องหามุมดีมองหามุมดีให้ได้ เพื่อให้ใจของเรานั้นมันคลายความ คลายอคติความไม่ชอบ อย่างกรอนของหลวงพ่อพุทธทาสท่านบอกว่า เขามีส่วนเลวบ้าง ช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้าง อย่างน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหา สหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่า ตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดี มีคุณจริง เราเห็นคนนี้เราไม่ชอบ เออ แต่คนนี้เขาก็ดีนะ ขยันทำงานทำการ ไม่ทิ้งหน้าที่นะเห็นไหมเออเราเราก็หามุมมองเขา ไอ้คนที่เราไม่ชอบ แต่มันก็ดีนะมันพูดเก่ง นะ หรือคนนี้เราไม่ชอบ เออดีนะมันมาตรงเวลา เลิกตรงเวลา นะ พยายามหาหามุมดี เพราะส่วนมาก คนเราที่มองเนี่ยผ้าผ้าผืนหนึ่งเนี่ย ส่วนขาวทั้งผืนนั้นมองไม่มองหรอก แต่มองจุดดำเล็กน้อย โน่นนี่นั่น จึงเป็นที่มาของความไม่ชอบ แต่ถ้าเราเรามองเราเลือกมองผ้าผืนผ้าขาวนั่นแหละ ส่วนมากเนี่ยเราก็จะเห็นไอ้มุมนั้นก็มี มุมนี้ก็มี นะ หามุมที่เราชอบหามุมที่เราสามารถที่จะ ยกมาเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดความชอบได้ เออนิสัยใจคอบ้าง การเอื้อเฟื้อต่อเผื่อแผ่ต่อคนอื่นบ้าง การขยันทำงานทำการบ้าง การพูดการจาบ้าง ความเด่นอย่างนั้นอย่างนี้บ้าง นะอย่างน้อยหา ข้อเด่นของเขา นะครับ เพื่อให้เราสามารถที่จะ แผ่ เมตตาให้เขาได้ ถ้าเรามองจุดนี้ได้ก็สามารถที่จะแผ่เมตตาได้ ถ้าเรามีความหวังดีความปรารถนาดีต่อเขาแล้วความโกรธความเกลียดความแค้นความอาฆาตชิงชัง มันก็จะสลายไป นี่คือวิธีการ สร้างนรก ให้กลายเป็นสวรรค์ อยู่ที่ไหนมีแต่คนที่เราเกลียดอยู่ที่ไหนมีแต่คนที่เราไม่ชอบเนี่ย มี อยู่ที่ไหนมีแต่ศัตรูนั่นคือนรก นะ แต่ถ้าอยู่ที่ไหนมีแต่คนที่เรารักมีแต่คนที่เราชอบมีแต่คนที่ มีเมตตากรุณาต่อเรานั่นคือ สวรรค์ เพราะฉะนั้นเราจะสร้างบ้านก็ตามสร้างที่ทำงานก็ตามให้เป็นนรกหรือสวรรค์ อยู่ที่ วิธีคิดของเราอย่างเดียว ไม่ใช่อยู่ที่ตัวบุคคลเราเปลี่ยนตัวบุคคลไม่ได้แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนความคิดของเราได้ นะเราเป็นผู้ ลิขิตนรกหรือสวรรค์ในใจของเราเอง นะครับเพราะฉะนั้นบทกรณียเมตสูตรนั้นเป็นบทที่มีพลานุภาพ ทำให้คนทั้งหลายหรือสิ่งที่เป็นอมนุษย์ทั้งหลายนั้นเกิดความ เมตตา แล้วก็คุ้มครองป้องกันภัยนะเรา สาธยายสวดเป็นประจำนะครับเอาวันนี้ขอถวายเพียงแค่นี้ครับ